นี่เรามาจอดตรงวิภาวดี16แยก33นะฝั่งตรงข้ามนี่มอเตอร์ไซค์มาจอด จริงๆมันคือตลาดในซอยโชคชัยร่วมมิตรนะครับชื่อว่า แต่คือตรงนี้มันเคยเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ ที่เป็นที่ส่วนตัวของบุคคลนะมันเป็นน้ำแหล่งหนองน้ำแล้วตอนนี้เขามาทำร้านกาแฟคนใหม่โอเค งั้นยังไงเราก็ ลองเข้าไปดูกัน นี่ มาม่านะครับ เข้าไปดูตอนนี้เคยเห็นมาตลอดเลยพื้นที่ตรงนี้ดีมากเลยนะ ที่จริงแล้ววันนี้เป็นวันจันทร์ที่ผมมาแล้วเขาจริงเขาปิด ดู เพิ่งได้เข้ามาเมื่อก่อนมันที่ส่วนบุคคลนะเราก็เห็นว่าจะมีน้ำอยู่นะแต่โคตรเท่เลย พื้นที่กว้างมาก โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกัน MAMA Cafe นะ โอ้ สวัสดีครับ ขอเป็น คาปูเย็นครับ หวานน้อย จากที่ฟังมาคือ MAMA Cafe เป็นแฟรนไชส์นะฮะ ซึ่งก็มีหลายสาขาอยู่ตรงนี้คือ ทางคุณพี่เขาเป็นเจ้าของพื้นที่แล้วก็มาเปิด ได้แฟรนไชส์มาแล้วเปิดพื้นที่ร้านนั้นเราเดินออกไปดูตรง ลานข้างหน้าหน่อย ตรงนี้โคตรเท่อะ เวลานี้ไม่น่ามากนะ ตอนนี้ก็บ่ายโมง อยู่กลางซอยโชคชัยร่วมมิตรเลย เหมาะกับการมานั่งชิลๆเหมือนกันนะเนี่ย ตัวอาคารเป็น เหมือน เป็นอาคารที่แบบโครงสร้างเหล็กอะน็อกดาวน์มาน่าจะทำได้ง่าย เดี๋ยวขอเดินดูในสวนอีกนิดนึง ระหว่างรอกาแฟ เอาต้นไม้มาลงด้วย ตรงนู้นมีเสียงก่อสร้างหน่อยนะ คือก็อากาศดีๆเย็นๆนี่สบายเลยนะ โอ้ปลาเยอะอยู่ เป็นพื้นที่เก่าของคุณพี่เขานะครับเมื่อกี้ลองถามกันแล้ว อยู่เป็นมา50 ปีแล้ว เขาก็เลยได้ใช้เอาพื้นที่นี้มาทำร้านกาแฟคงเป็นแบบลูกๆแหละลูกหลานก็แบบ น่าจะได้ใช้พื้นที่ดีๆทีก็ดีนะดีกว่าปล่อยพื้นที่เปล่าไว้ ได้มาแล้ว ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เราคุยแล้วก็ ตัว MAMA Cafe มันเป็นร้าน เป็นกาแฟแฟรนไชส์นะฮะ ก็ดีก็เลยจะมีก็ดีเหมือนกันก็คือบางในกรณีสมมติว่าบางคนเขาก็จะใช้แบบทำเป็นกาแฟเป็นแบรนด์ตัวเองแล้วมาสร้างหรือบางอันนะถ้าเป็นอย่างแบบที่เป็น แฟรนไชส์เขาก็จะมีสูตรและวิธีการชงอะไรที่มันแบบเป็นมาตรฐานหน่อยอะไรเงี้ยก็จะแบบควบคุมง่ายแล้วก็ได้ทุกอย่างมาไม่ว่าเป็นการจัดตั้งกาแฟ วิธีกาแฟวิธีเครื่องชงอะไรเงี้ย เนี่ย แล้วแบรนด์เขามีแล้วทำให้บางทีการทำธุรกิจมันก็จะง่ายขึ้นมั้ย เนี่ย ที่สั่งมาเป็น คาปูชิโน่เย็น หวานน้อย ก็เอ๊ะดีเลยนะ เน้นนมถ้าใส่เน้นนมมากๆก็จะไม่เอาแต่นี่ก็นมกลมกล่อมดีนะครับแล้วก็ ตอนนี้เราจะมีเสียงซาประกอบเป็น เสียงก่อสร้างอยู่เดี๋ยวจะวนให้ดู นี่ ตอนนี้เรานั่งอย่างนี้เนาะลานนี่ตรงนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่แล้วเราก็หมุนออกไปเราก็จะเห็นเป็น สระน้ำ แล้วก็ ตรงนี้ของตัวตึกนะครับ ขึ้นมา กลับมาที่ผมดีกว่า โอ้ยถือถ่ายง่ายกว่าเนาะ เนี่ย ตอนนี้บรรยากาศข้างในร้านที่เราเห็นมานะ ดีจังเลยอ่ะคือถ้ามีพื้นที่มีบ้านมีแบบสเปซขนาดเนี้ยแต่ผมเห็นตั้งแต่มาอยู่ในซอยนี้ร่วม20 ปีก็ เห็นพื้นที่ตรงเนี้ยนานแล้วมันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลแล้วก็เราจะเห็นมาว่าเป็นมีแบบ สระน้ำอยู่ แล้วตอนคือ ผ่านตรงนี้มาก็แบบมันเห็นมันเย็นๆท้ายสุดตอนนี้เขาก็แบบ เอาพื้นที่มาใช้จริง มันดีนะ เนี่ยให้ดู สบายเก้าอี้ตัวนั้นอ่ะ ไหนวะเก้าอี้ตัวนี้ ตรงเนี้ยเขาทำเทเลสเข้าไปใช่ไหมเรา มัน ตอนไปถ่ายรูปมันสวยดีนะมันเห็นเป็นสเปซกว้างๆแล้วมองไปเพราะถ้าเรามองไปตรงนู้นเราจะเห็นเป็นแบบ กว้างยาวไปแล้วก็เห็นเป็น ท้องฟ้าอะไรเนี่ย กาแฟอร่อยดีงั้นเนี่ย ก็ แล้วรีวิวร้านกาแฟที่ไม่ได้ทำมานานสักพักแล้วก็ วันนี้ก็มากินอยู่ตรงกลางซอยกาแฟใกล้บ้าน วิภาวดี16น่าจะแยก33ตรงข้ามแยก33มาม่าคอฟฟี่ MAMA Cafe <laughs> โอเค